เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับผมก็ในคลิปนี้เราอยู่กับตัวของ Shouyue นะครับในเกม Honor of King นะซึ่งเป็นตัวละครตำแหน่ง carry นะครับก็เป็นแฝดใน อาร์ วี ที่มีชื่อว่าเอลสูนั่นแหละครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ย skill และ passive ต่างๆเนี่ยจะใช้แตกต่างกันไปนะครับผมบอกเลยว่ามันซอยแรงมากๆนะครับและเซต item ที่เราจะมาใช้ซอยในเกมนี้ก็คือ critical ตีไวนะครับผมเน้นไปที่เจาะเกราะด้วยแรงๆเลยนะครับและส่วน Arcana เนี่ยเราจะใช้ตัวของอัตราคิสิบเม็ดเลย แล้วก็ดูดเลือดอีกสิบเม็ดนะครับผมพร้อมกับโจมตีเจาะเกราะอีกสิบเม็ดนะฮะเน้นตีแรงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่า
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น ที พี เซเว่น การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า สองแสน คน อย่าลืมแอดมินต้น ที พี เซเว่น
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพลย์เกม ดอท คอม เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็ม พร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท สาม นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เพย์คุ้ม เพย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
โอเคนะครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เล่นตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่รู้ๆนะครับเราจะอัพไปที่ skill สองกันก่อนนะครับผมและค่อยอัพไปที่ skill หนึ่งเนาะซึ่ง skill หนึ่งของ Shouyue นะครับมันจะวางแถบไวมากๆนะครับผมในเกม Honor of King นะและ ultimate ของมันเนี่ยสามารถพุ่งได้ถึงสามครั้งนะครับและที่ทุกคนควรรู้สำหรับมือใหม่นะครับผม skill สองและ ultimate จะใช้งานร่วมกันนั่นเองนะครับซึ่งกระสุนเนี่ยจะรีทั้งหมดสามนัดนะครับผมเมื่อเราใช้ skill สอง ultimate จะหายไปหนึ่งนัดนะครับผมเมื่อเราใช้ ultimate skill สองจะหายไปหนึ่งนัดนั่นเองถ้าเราซูมยิงทั้งสามนัดนะครับเราจะไม่มี ultimate ใช้เลยและถ้าเราใช้ ultimate ทั้งสามครั้งนะครับผมเราจะไม่มี skill สองใช้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเวลาการเล่นนะครับผมซูมให้ดีๆนะกันเดี๋ยวก่อนที่จะไม่มี skill หนีนะครับผมนี่ซอยไปปกติด้วยกันซึ่งในเกมนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเล่นซอยทั้งเกมให้ทุกคนดูนะครับว่ามันแรงมากๆและ passive skill ของตัวเอลซูหรือว่า Shouyue ใน เอช โอ เค เนี่ยมันแรงตาม critical นะครับผมคือมันปรับมาใหม่แล้วนะมัน buff มาแรงมากๆนะครับคือการโจมตีปกติเนี่ยจะเบาลงนะครับผมแต่จะตีเร็วขึ้นนะครับคือมันจะตีปกติไวมากๆเลยนะครับไวตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะยิ่งเรามีดาบตีไว critical เนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะตีแรงจริงหรือเปล่าซึ่งต้นเกมเนี่ยเราต้องรอของคลีสักชิ้นสองชิ้นก่อนนะครับผมคือตัวมันจะเก่งขึ้นจนจบเกมนะครับมันจะค่อยๆเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะเพราะมันแรงตามความเร็วในการโจมตีแล้วก็อัตรา critical นะครับยิ่งอัตรา critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะโอ้โหแรงมากนะครับผมไปซูมไปก่อนนะครับนอกระยะไม่มีตัวให้ซอยไงป่าเราเป็นออร์แกนนะครับก็เกมนี้ก็ชิวๆเลยออร์แกนรับยืนนะครับผมมีตัวยืนให้แบบนี้ตัวผมซอยยับนะครับเราต้องพยายามหลบตัวของอาไมชิลานุยกับตัวของจูล่งนะมันจะอ่าฟิกใส่ผมนะครับซอยไปก่อนโอ้โหสะบัดไม่โดนซอยไปก่อนซอยไปก่อนทีนี้โอ้โหมันดูดเลือดแรงยังอ่ะทีเดียวไม่รอดครับผมสกอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> มา ยืนเลนต่อครับผม roam ฝั่งตรงข้ามก็น่าหงุดหงิดเหมือนกันนะโอ้โหซูมไม่ทันอะไรเงี้ยแล้วจูล่งคือมันเล็งผมอย่างเดียวเลยเว้ยมันแอบอยู่ในพุ่มนี้นานเลยนะ ออแกนนี่คือแบบถ้าเลือดฝั่งตรงข้ามต่ำกว่าสิบเนี่ยบังคับตุยเลยนะครับนี่ไง ulti หลบครับเห็นไหมถ้าเราใช้ ultimate เนี่ย skill สองก็จะหายไปหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเกมนี้เราจะใช้ ultimate ในการหนีสามครั้งเลยเลยกัน ผู้ป่าไม่เอา object อ่ะจะติ๊กจะติ๊กไอ้มังกรดันไปเปิดไมค์เฉยเลย เดี๋ยวเราเคลียร์เลนก่อนดีกว่าแล้วค่อยไปเอา object นะ ดูดิ carry มันไปยืนอ้าล้างหมดอ่ะล้างหมดโอ้โหแล้วเกือบแตกเรียบร้อยครับผม แรงจัด ซูมก็แรงตีก็แรงนะครับผมแต่ว่าซอยปกติจะแรงกว่าซูมนะ โดนดอเรียปิดคิวไปเรียบร้อยครับผม มาซอยปกติไปครับโอ้โหแล้วเสียมังกร ซอยซอยสะบัดใครวะ โอ้ยโลมันเหรอ คือเงินเราเราโดนโลมันเกาะบ่อยๆในเงินเราหาย ทีเดียวขอไม่ได้สักตัว <laughs> assist หกตัวแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราเล่นกับอเลนนะเรามี ulti สองครั้งเราหนีได้สองครั้งนะครับนี่ เห็นไหม โอ้โหผมสะบัดทีนึงแล้วก็ ulti ไงเมื่อกี้เราหนีได้ครั้งเดียว รอ ulti หลบครับนี่เห็นไหม ซึ่ง skill สอง ultimate เนี่ยจะใช้งานร่วมกันนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับอีกไม่นานเนี่ย อาร์ วี อาจจะปรับให้เหมือนเหมือนกันแน่นอนนะครับผม แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยจะเบาลงนะครับแต่จะตีเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผม ข้อดีของมันก็คือยิ่งมันตีเร็วนะครับผมช่วง late game หรือกลางเกมขึ้นไปเนี่ยมันก็จะแรงตาม item นะครับผม มาเดี๋ยวเราซอยป้อมล่างกัน บอกเลยว่า late game เนี่ยไอตัว carry ฝั่งมาเนี่ยสามทีนะครับผมผมให้แค่สามทีเลยตีปกติสามทีหายนะถ้ามันไม่ออก item มาป้องกันนะครับหรือว่าพวก defense นะ ต่อให้เป็นแท้งเนี่ยก็ละลายเหมือนกันนะครับผม stack stack ของมันเนี่ยเก็บได้สูงสุดถึงห้า stack เลยนะครับที่จะโจมตีเจาะเกราะนะ ตอนนี้ stack เราหมดนะครับซึ่ง stack เนี่ยดูได้ง่ายๆที่ใต้หลอดเลือดเรานะครับมันจะมีหลอดสีขาวๆขึ้นมาเนาะ ไอ้ stack นั่นแหละจะตีเจาะเกราะนะครับผม โอ้โหมามาอเลนหนึ่งหนึ่งกันหน่อยมีสอง stack มีสาม stack สะบัดเลยมาดิสอง kill ครับผม เลือดแค่นี้เราไม่หวั่นอยู่แล้ว
The audio mixer will remember every one of our changes.
ดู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  carry มานะซูมก่อนหนึ่งเม็ดเรียบร้อยโอ้โหไม่โดนมัน flick หลบเหรอนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะสองที เราตีแรงกว่าครับผมสาม kill มัน flick หลบ skill ไอ้ซูมผมนะ ถ้าเมื่อกี้มันไม่หลบมันน่าจะเกิดใหม่แล้วแหละ มันเสียทั้ง flick เสียทั้ง kill มาตอนนี้เราได้คีเล็กแล้วนะครับผมตีไวจัดเลยดูดิ critical ดอกละพันอะ ดอกละพัน มาเดี๋ยวเราไป gank gank เลนกลางเลยแล้วกันป้อมกลางยังไม่แตกเลยครับ ป้อมบนเราเปิดไปที่เรียบร้อย off เราเป็นตัวของลีซินนะ ไอตัวของอาเลนไม่ยืนป้อมหรอ ปึ๊บใช้ ultimate เลยแล้วกันข้ามกำแพงมาตีป้อมนะ ป้อมจะแตกทันไหมเนี่ย เรียบร้อยผมโดน gank สามนะ ปึ๊บโอ้โหแล้วผมโดนไม้ชิลนุยปิดแล้วตีปกติเน้นระยะไปก่อนนะครับแล้วตีหลบเรียบร้อย โดนในตัวไดอาเรียล็อกอะถ้ามันไม่มีล็อกผมน่าจะไหวนะสักสองตัวแล้วกัน <laughs> เมื่อกี้ลมไม่มารับเราด้วย เสียดาย ซอยแรงจัดเลยนะดูดิดูดิไดอาเดียจะเอาปะล่ะเน้นซูมไปก่อนโป้งนี่
Control the distance.
เหลือนิดเดียวเม็ดนึงสุดท้ายไม่โดนว่ะ มาซอยนอกระยะไปครับผมดูดิ carry มันโดนผมแบบนัดสองนัดเองอะ ยิ่งเป็นไม้เชลนุยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแต่ว่าเราต้องหลบๆไอ้ mage มาหน่อยนะมันต่อยแรงมากเลยนะครับ นี่ ulti ถอยได้รัวๆ ulti ถอยได้รัวๆคือ ulti เนี่ยมันไม่สามารถกดได้ต่อเนื่องเนาะถ้าเรากดหนึ่งครั้งเนี่ยมันมีระยะ delay ของมันอยู่นะครับประมาณอ่าสองวิหรือสามวินะครับแล้วแต่ cooldown ที่เราทำได้นะ อาเลนจ๋าอีกทีเดียวอีกทีเดียวเรียบร้อยครับผมสามนัดช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย ulti หลบไปก่อนหนึ่งทีซอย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  <laughs> ซอยดูดเลือดโคตรแรง โอ้โหแล้วเราตี creep เด้งเลือดก่อนนะครับผมคือเราเอา passive ulti หลบอีกหนึ่งดอกครับผมมาดิ พลังไอไม่ใช่พลังแฝงนี่อาคาน่าที่เราเตรียมมาเนี่ยมันเป็นตัวของผู้ช่วงชิงนี่ครับดูดเลือดประมาณสิบเมตรเลยเราไม่ต้องกลัวนะครับดูดเลือดแรงๆนะครับแทบไม่ต้องแทบจะไม่ต้องกลับบ้านอ่ะ
A small variation.
ดูดิผมยืนตั้งแต่ตัวของอาเลนอ่ะคือฝั่งมันเสียไปสี่ตัว คือแค่จะเอาผมคนเดียวไง ตอนนี้เนี่ยหก kill นะครับเราเสียไปสองตัวนะแล้วก็ซับไปประมาณสิบเอ็ดตัวนะครับ เข้มจัดเลยไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บซอยไปซอยไปโอ้โหพันสี่พันสี่ ไม้ชนุยจะจะเล่นกับผมมาละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ulti หลบครับผมมาดิซอยซอยซอยเรียบร้อยครับผมจูลงเกิดใหม่มาเราได้ตัวเจาะเกาะแล้วนะครับ ชิ้นนี้บอกเลยว่าละลายแทงละลายแทงละลาย ulti หลบครับผมโอ้โหไม่ทัน กด ulti อีกรอบนึงไม่ทัน อีไม้ชนุยต่อ combo แบบไวมาก ต่อให้ตัวเราจะแรงนะครับแต่ว่ามันก็บางอยู่ดีนะเพราะงั้นเนี่ยเวลายืนเนี่ยก็ ต้องกะระยะดีๆนะครับเดี๋ยวมันจะพลาดเหมือนผมนะโดนไม้ชนุยสองสามรอบแหละ แต่เมื่อกี้โดนมันรอบหนึ่งนะนี่ไงสองสามสามนัดหาย ปาโทธโมสั่งโค แรงจัด เดี๋ยวให้ลีซินเช็คพุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปตาม
Some invisible.
อ่าเราจะแรงมากๆนะครับถ้าเรามีตัวของ stack ไอ้ห้า stack เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นตัวของโจมตีเจาะเกราะนะครับการโจมตีปกติ คือข้อเสียก็คือถ้าเราซูมปุ๊บเนี่ย stack มันจะหลุดทันทีนะครับนี่คือข้อเสียเลย เราต้องไปเก็บ stack ใหม่ เวลาเราใช้ ultimate หรือว่าอ่า skill สองเงี้ย ซูมมันจะหายนะครับเห็นไหม stack มันจะหายไปเลยทุกคนเห็นไหมดิ stack มันจะหายนะครับผมนี่คือข้อเสียนะ มันใช้ต่อเนื่องไม่ได้ไงเราต้องยืนเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับดูดิอาเลนแบบกด ultimate ไม่ทัน สักตัวสักตัวโป้งโอ้โหโดนจูโล่งว่ะ เฮ้ย carry หลุด carry หลุดโอ้โห ไอ้ไดอาเดียพาไปนู่นแล้ว น่าจะ end ได้เลยนะเนี่ยถ้าขึ้นบ้านได้นี่ end ได้เลยนะเช็คเช็คอืมไม่มีไม่มีมาเดี๋ยวรอจูโล่งให้มันโดดใส่เรานะดูดิดูดิโอ้โหจูโล่งเกือบแห้งทันปะ อือหือ นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหแล้วลงมันไดเดียมาบังอ่ะ ซอยไปก่อนซอยป้อมไปก่อนนะครับผม อุ๊ยไม้ชินุยมาอีกแล้วนี่นี่ไงล่ะน้องปึ๊บปึ๊บซอยไปซอยไปซอยไปไม่ต้องซูมครับผมงานนี้ไม่ต้องซูม ดู ผมยังไม่ได้ดาบตีไกลนะถ้าได้ตัวของธนูตีไกลนะบอกเลยว่า ครั้งครั้งครับผมมาดิอเลนมาดิอเลนมาดิอเลนสามดอกหายฟิกเกอร์ไปเก็บคิวครับผมมาแล้วดาบแดงมาแล้วครับผมแล้วจูลงว่าไงจ้าน้องซูมปกติพอสิบเอ็ดคิว มีอีกไหมมีอีกไหม จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเล่นตัวของสวยเย่นะครับในตำแหน่ง carry นะคือตัวมันเก่งมากๆนะครับยิ่งตัวฝั่งตรงข้ามมีแทงเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้เอาหยิบมาเล่นกันได้นะครับผมแต่ว่าตัวมันจะค่อนข้างจะแพ้ตัวของอ่ายูจิเนาะเพราะงั้นเนี่ยดาบไม่ถูกนะครับตัวมันโกงมากๆตีก็แรงนะครับ passive stack คือแรงมากๆตีไวอ่าวางแถบไวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าว่าคุณชอบนะครับอย่าลืมให้กำลังใจในการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย